ไม่ตอนแรกเราไม่ได้คิดที่จะค้าขายใช่ไหมเราก็จะมีเพื่อนเพื่อนกี่คนแล้วเราก็ยังเป็นแค่กลุ่มเพื่อนเราจะยังไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะ จริงไหมพอเรายังไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยการค้าขายมันจะยากนะต้องใช้คำว่ายากเพราะอะไรมันจะมีเฉพาะกลุ่มเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในบน เฟซบุ๊ก ของคุณนั่นแหละที่จะมาคอยกดไลค์กดแชร์กดสนับสนุนคุณเออเวลาคุณโพสต์นู่นนี่นั่นเพราะคุณก็จะมีเฉพาะเพื่อนแต่ถ้าเมื่อไหร่เราอยากทำออนไลน์เราอยากทำธุรกิจการค้าการขายออนไลน์เนี่ยเราต้องเปลี่ยนสถานะตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะซึ่งสามารถให้คนสามารถกดติดตามคุณได้หรือสามารถให้คนกดแชร์คุณได้ เออตัวนี้เหมือนกันตัวเราก็ต้องสามารถแชร์ตัวเราได้ ถ้าเรารู้ว่าเราอยากจะขายออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์คำถามคือเรามีกลุ่มเพื่อนมากหรือน้อย ต้องใช้คำนี้นะเพราะถ้าคุณจะขายของอ่ะคุณต้องรู้กลุ่มเป้าหมายของคุณก่อนเฮ้ยฉันมีคนพันคนแต่กลุ่มเป้าหมายฉันมีแค่ร้อยคนแต่หนึ่งร้อยคนมันมาจากคนพันคน แตกต่างนะกับคุณมีคนหนึ่งร้อยคนแต่คุณไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณคือใครอันเนี้ยจบเลยนะลูก เนี่ยคือหลักของการขายออนไลน์นะคะ